สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
คณะอนุกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับเว็บไซต์เวียนเทียนออนไลน์ ผ่านช่องทางปฏิบัติธรรมออนไลน์ ดอท คอม ขอเชิญทุกท่านร่วมสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังเทศน์ทุกวันพระ ในระบบปฏิบัติธรรมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ปฏิบัติธรรมออนไลน์ ดอท คอม โดยมีให้เลือกปฏิบัติตั้งแต่บทสวดทำวัดเช้า บทสวดทำวัดเย็น ทั้งแบบแปลและไม่แปล บทสวดเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ฝึกการนั่งสมาธิเบื้องต้น พร้อมฟังเทศน์จากพระนักเทศน์วัดต่างๆ ขอเชิญทุกท่านร่วมสะสมบุญ เพื่อให้จิตใจสงบ และเกิดสมาธิและปัญญา อยู่ที่ไหนก็สามารถสวดมนต์ และปฏิบัติธรรมได้ ด้วยระบบปฏิบัติธรรมออนไลน์ ดอท คอม โดยทีมพัฒนาระบบจากเวียนเทียนออนไลน์ Next Gen Solution Carp House และกลุ่มบริษัท Search ซึ่งมีพระมหาด็อกเตอร์ณัฐพงศ์ ทิตปัญโย นาคถ้ำ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์
ช่วงสุดท้ายของหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ เดี๋ยวนี้เราจะมีเนื้อหาอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับ ลดน้อยลงจากในปีที่แล้ว ปีที่แล้วมีประมาณห้าเรื่อง ปีนี้ก็จะเหลือประมาณสามเรื่องต่อสัปดาห์ เพื่อให้ในแต่ละเรื่องนั้นคุณผู้ชมจะได้ดูอย่างเต็มอิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงการสัมภาษณ์นอกเหนือจากการที่เราพูดคุยสั้นๆในรายการยังสามารถชมเต็มๆได้ในช่องทาง Channel ของ Search นะครับซึ่งวันนี้เราจะมีโอกาสได้พูดคุยกับอดีตผู้ประกาศของครอบครัวข่าว วันนี้อาจจะห่างหายหน้าตาจากจอแก้วไป แต่เขากำลังทำฝันของเขาให้เป็นจริง ด้วยการเปิดบริษัทที่มีชื่อน่ารักว่า Panacura ผมกำลังหมายถึงคุณยอดบารมี แต่ก่อนหลายคนเห็นเขาในบทบาทของผู้ประกาศข่าวโดยเฉพาะข่าวเกษตร เป็นที่ชื่นชอบของใครต่อใครหลายคน แต่วันนี้เขากำลังรวบรวม Data ทางด้านสุขภาพโดยเฉพาะของคนไทยเพื่อพลิกโฉมการพยากรณ์สุขภาพในอนาคตให้กับคนไทยของเรา วันนี้คุณยอดบารมีอยู่กับเราทางซูมครับ ห่างหายไปนานสำหรับทางหน้าจอของช่องสามวันนี้มาอยู่กับเราที่นี่ครับ คุณยอดบารมี ดรบารมีนวนพรัตน์สกุลครับ สวัสดีครับ ยอดครับ
สวัสดีครับพี่อาร์มครับผม
ดีใจจังเลยครับ ได้มีโอกาสคุยกับยอดอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เจอกันโอ้โหหลายปีเหมือนกันเนาะ
ใช่ประมาณสักห้าปีฮะ
ห้าปีได้เลยนะครับแต่ยอดเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม หล่อขึ้นผมต้องพูดว่าหล่อขึ้น
<laughs>
แต่วันนี้จะไม่ได้คุยเรื่องเรื่องเรื่อง
เออพี่อาร์มพี่อาร์มก็หล่อเหมือนเดิม
โอ้ขอบคุณมากครับแต่วันนี้จะไม่ได้คุยเรื่องความหล่อเหลาอะไร แต่จะคุยเรื่องของสิ่งที่ยอดทำและอาจจะเกี่ยวกับสุขภาพอาจจะความหล่อได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
สิ่งที่ยอดทำอยู่ณวันนี้นะครับ คือการเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Panacura บริษัท Panacura ฟังชื่อก็ดูแปลกนะก็เดินถามว่า Panacura แปลว่าอะไรจะสื่อความหมายว่าอะไร
เอ่อพานาเนี่ยในในในรากศัพท์พานาคือ universal cura มาจาก cure นะครับก็คือการรักษานะฮะก็คือการรักษาแบบองค์รวม
อืม
นะครับ
พอพูดถึงคำว่าการรักษา องค์รวมก็ต้องเกี่ยวกับข้องกับสุขภาพแน่นอนนะครับ งั้นคุณอธิบายให้เราฟังง่ายๆก่อนว่าตอนนี้ที่คุณทำอยู่เนี่ย Panacura เนี่ยทำอะไรบ้างครับ
เบื้องต้นแรกๆเราตั้งบริษัทขึ้นมาเรามี vision ว่าเราอยากจะทำให้คนมีสุขภาพดีขึ้นในเรื่องของการแพทย์เชิงป้องกันหรือว่า prevention นะครับ preventive medicine นะครับก็คือว่าเราป้องกันโรคก่อนที่มันจะเกิดขึ้นแต่ว่าการป้องกันโรคเนี่ยมันจะป้องกันได้โดยการที่เราจะต้องรู้ก่อนว่ามันมีโอกาสจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนั่นก็จะเป็นเชิงพยากรณ์โรค
อืม keyword ของมันก็คือการป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่เราต้องรู้ก่อนว่าในอนาคตอาจจะเกิดกับอะไร เกิดอะไร
ใช่ ใช่
อืมน่าสนใจนะแล้ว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 คุณไปเจออะไรคุณไปเจอไปเจองานวิจัยของใครแบบไหนยังไงจนเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา
เรา คือมันมีงานวิจัยหลายอย่างนะฮะในในเชิงสุขภาพนะครับ แต่ละเรื่องเนี่ย การตรวจเชิงสุขภาพเชิงลึกในแต่ละเรื่องเนี่ยมันสามารถพยากรณ์โรคได้อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นการตรวจ ดี เอ็น เอ นะฮะการวิเคราะห์รหัสพันธุกรรมของคนเราเนี่ยมันสามารถบอกได้ว่าการกลายพันธุ์ที่ตำบางตำแหน่งของ ดี เอ็น เอ เนี่ย ที่มันผิดปกติไปจากมนุษย์ทั่วไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงจะทำให้เกิดโรคอะไรได้บ้าง
บริษัท Panacura ของคุณยอดเนี่ยคือเป็นถือว่าเป็นแลบหรือโรงพยาบาลหรือว่า อะไร
เอ่อในเชิงสตาร์ทอัพนะครับเราก็บอกว่าเราเป็นบริษัทที่วิเคราะห์ข้อมูล
วิเคราะห์ข้อมูลอืมอืม
นะครับ นะครับ ส่วนที่เป็น lab เนี่ยเรามี partner นะครับแล้วเราก็ส่งตัวอย่างเป็นเลือด เป็นอุจจาระเป็นน้ำลายอะไรก็แล้วแต่ส่งไปที่ lab เขาถอดรหัสมา ออกมาเป็น raw data เป็นข้อมูลดิบเราต้องเอามาวิเคราะห์เอามาแปลผลว่าสุดท้ายแล้วไอ้ข้อมูลที่เป็น
อืม
coding ต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันจะคือความเสี่ยงโรคอะไรได้บ้างของคนคนนี้
ครับ
เอ่อเป็น data company นะครับ
อืมอืมอืม
เราสะสม data แล้ว data ที่สะสมมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายมันจะเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามากเพราะว่าเราสะสมข้อมูลเชิงลึกทางด้านสุขภาพของคน
อืม พูดถึงเรื่องของการพยากรณ์ในโรคต่างๆที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ที่คนไทยนิยมนะครับแล้วก็เข้ามาหา Panacura จะมีเรื่องของการที่ต้องการให้ Panacura บอกเกี่ยวกับเรื่องโรคอะไรบ้าง
โอ้ส่วนใหญ่นะฮะร้อยละแปดสิบจะเป็นมะเร็งครับนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคงไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะดู ดี เอ็น เอ อย่างเดียวแล้วบอกได้เลยว่าคุณควรจะเป็นมะเร็งแน่นอนเมื่อเกิดการกลายพันธุ์ของมะเร็งของ ดี เอ็น เอ ของคุณนะ ดี เอ็น เอ จะเป็นแค่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับที่มีปัจจัยของการเป็นโรคเราจะดูอย่างอื่นด้วย
ครับ งั้นต้องดูอะไรต่อต้องดูอะไรต่อ
ดู เอ่อจริงๆมันดูได้หลากหลายปัจจัยนะครับแต่ว่าเราหยิบมาสามปัจจัยหลักๆนะครับดี
ครับ
เอ็น เอ ก็คือปัจจัยที่เหมือนเกิดมาแล้วมันคือพิมพ์เขียวของร่างกายนะครับเกิดมายังไงก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับอันที่สองคือดูจุลชีพในลำไส้นะฮะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นแบคทีเรีย อันสุดท้ายก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับภูมิคุ้มกันเนี่ยเราตรวจได้จากการอักเสบถ้ามีการอักเสบเยอะแสดงว่าภูมิคุ้มกันทำงานเยอะนะครับ แสดงว่ามันต้องมีอะไรมากระทบร่างกายเราทำให้เกิดการอักเสบ
สมมติมีคนหนึ่งสนใจแล้วฟังเราพูดคุยเออเราก็สนใจที่อยากพยากรณ์ว่าเออเรามีความเสี่ยงในการที่เป็นโรคต่างๆที่เรากลัวกันเนี่ยนะครับ มากน้อยแค่ไหนเดินไปหาที่ Panacura เอ่อเขาจะต้องทำอะไรเขาต้องไปตรวจร่างกายที่แลบ
เอ่อถ้ามาถึงปุ๊บเนี่ยอาอาจจะมีการพูดคุยกับแพทย์ก่อนนะครับเรียกว่า pre-counseling ก็คือปรึกษาแพทย์ก่อนว่าข้อข้อข้อจำกัดคืออะไรบ้างเมื่อรู้ข้อจำกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะต้องมีการเซ็นยินยอมนะฮะเหมือนเวลาเราไปตรวจผ่าตัดอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการเซ็นยินยอมนะครับ
ครับ
เอ่อเพื่อเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ในเชิงวิจัยต่อหลังจากนั้นก็จะเจาะเลือดถ้าตรวจ ดี เอ็น เอ ก็คือเจาะเลือดนะครับแล้วก็รอผลนะฮะเนี่ยนะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์สำหรับการอักเสบไปจนถึง สี่ถึงหก สัปดาห์สำหรับ ดี เอ็น เอ
นั่นหมายความว่าเราก็จะรู้โดยภาพรวมไม่ใช่แค่เรื่องของโรคมะเร็งเรื่องความดันโลหิตสูงความเสี่ยงที่จะเกิดสโตรกนะหรือว่า
ครับ
เอ่อเอ่อเซลลูไลท์ตีบในสมองหรืออะไรต่างๆก็ดูได้โดยองค์รวมนี้
ดูได้ทุกโรคครับ
ด้วยเช่นเดียวกัน โควิดกระทบกับงานวิจัยหรือว่าสิ่งที่ Panacura ทำสำหรับเรื่องของสุขภาพองค์รวมเหมือนกันก็เลยปรับเข้ามาเพื่อให้สอดคล้องความต้องการของตลาดด้วยเช่นเดียวกันมีโควิด
ใช่ ใช่ครับ
ที่บอกว่าเป็น test from home ได้
จริงๆที่แตกต่างมากที่สุดก็คือ test from home นะฮะก็คือว่าเราตรวจจากน้ำลายโดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องไปเสี่ยงติดเชื้อข้างนอกนะครับแล้วก็เป็นการตรวจถักจากน้ำลายซึ่งไม่ไม่เจ็บไม่เป็นอันตรายนะครับแล้วก็สามารถทำได้เองโดยที่ไม่ต้องใช้ผู้บุคลากรทางการแพทย์เวลาเราเลือก
อืม ครับ
เอ ที เค มาใช้เนี่ยเราเลือก เอ ที เค ที่ได้รับมาตรฐานทั้งใน ยู เอส ในยุโรปนะฮะแล้วก็อย.ไทยด้วยสามมาตรฐานเลยนะครับ
อืม step ที่หนึ่งคือไปในจากนี้ไปอีกสองปีห้าปีแล้วที่เปิดบริษัทนี้มาจะได้ Big Data ประมาณหนึ่งคือประมาณ ห้าพัน เป้าหมายที่ไกลกว่านั้นคุณยอดตั้งใจไว้ยังไง
ณปัจจุบันนี้เราก็มีการพัฒนา Product อื่นๆขึ้นมาเราก็เลยพัฒนาออกมาเป็นตัว Probiotics มันสามารถที่จะปรับสภาพในลำไส้ของเราเสริมภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายระบบย่อยอาหารมันดีขึ้น
เป็นเสริมอาหารตอนนี้ถือว่าทำยังฮะมีมีออกมาบ้างบ้างแล้วยัง
มีออกมาหนึ่งสูตรฮะ
คำถามสุดท้ายเท่าที่คุณเห็นข้อมูลมาตลอดมาทำสามปีคนไทยน่าเป็นห่วงเรื่องอะไรที่สุด
เอ่อจริงๆเรื่องของเบาหวานน่าเป็นห่วงมากครับ
เบาหวานใช่ไหม
เป็นติดอันดับหนึ่งในห้าโรคที่คนไทยเป็นมากที่สุดนะครับ เบื้องต้นเลยเนี่ยหมอจะต้องแนะนำว่าให้กลับไปปรับพฤติกรรมชีวิตก่อน
อ๋ออืมอืมอืม
นะครับ อ่าไปอาจจะต้องถึงขั้นไปรักษาหรืออะไรไปแล้วอันนั้นก็อีกเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ทางออนไลน์ชมเต็มๆแบบนี้ก็ลองถามตัวเองดูว่าเราอยากพยากรณ์เราอยากทำนายเราอยากรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิตของเราในแง่บวกบางทีไปหาหมอดูแต่ถ้าเราอยากรู้เรื่องสุขภาพเราก็ต้องใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์แบบที่ทาง Panacura ของคุณยอดทำอยู่ในขณะนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพูดคุยในวันนี้นอกจากที่คุณผู้ชมจะได้เห็นถึงแรงบันดาลใจของคนคนหนึ่งที่เขาสร้างบริษัทของเขาเองขึ้นมาเรายังได้เห็นธุรกิจที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของคนไทยด้วยขอบคุณที่ติดตามชมการพูดคุยของเราในวันนี้วันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมก่อนเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมการสัมภาษณ์ได้อย่างเต็มๆทาง YouTube Channel Search Group Official นะครับแล้ววันนี้เวลาเราหมดลงแล้วพบกันใหม่ทางไทยทีวีสีช่องสามหลังเที่ยงคืนทุกวันอาทิตย์วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมราตรีสวัสดิ์ครับ